สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness กันดีกว่านั่นเองนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้เองเนี่ยมีจุดให้พูดถึงเยอะมากๆเลยถูกไหมนะครับ ในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมจะมาพูดถึงตัวของ Doctor Strange เองนะครับผมแต่เรื่องราวของเราเนี่ยก่อนที่จะเริ่มเล่ากันนะเราจะขอเตือนท่านผู้ชมกันไว้ก่อนเลยว่าเรื่องราวนี้เนี่ยจะมี spoil เกี่ยวกับเนื้อหาในหนังอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเองอ่ะถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมยังไม่ได้ดูหนังมาแล้วก็ก็แนะนำได้เลยนะครับว่าปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยจะถูก spoil เนื้อหาอย่างแน่นอน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับว่าใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ย Doctor Strange นะครับผมมันเกิดอะไรขึ้นบ้างและในตอนจบที่เรียกได้ว่ามันดูจะเป็นปริศนาเล็กๆที่ถูกแฝงเข้ามานะครับจนหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจอะไร เราอาจจะมองข้ามมันไป แต่ไม่ต้องห่วงเพราะผมเอามาเล่าให้ทุกคนอย่างแน่นอน โดยเรื่องราวนี้นะครับผมเริ่มกันเลยนะโอเค ต่อจากนี้มี spoil แล้วนะ เรื่องราวนี้เนี่ยตั้งแต่ในตอนที่ Doctor Strange ไป Multiverse ถูกไหมนะครับ ก็เรียกได้ว่าเราจะเห็นได้เลยนะครับผมกับช็อตหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นช็อตที่แบบโผล่มาแว็บหนึ่งเร็วๆอ่ะแล้วก็แบบเป็นฉากที่อาจจะดูไม่ได้มี Impact อะไรสักเท่าไหร่นะครับเป็นฉากเหมือนเป็นสะพานคอยต่อเชื่อมเรื่องเข้าด้วยกัน นั่นก็คือในฉากที่ Doctor Strange เนี่ยได้มาเจอกับ Sinister Strange และตัวของเขาเนี่ยนะครับผมจำเป็นต้องใช้ Darkhold เพื่อที่จะใช้คาถา Dream Walk นะครับผมนั่นก็คือการถอดจิตของตัวเองเนี่ยไปยังตัวของ Variant ของตัวเองที่อยู่ใน Multiverse อื่น ก็คือเรียกง่ายๆ สิงร่างตัวเองอีกคนหนึ่งที่อยู่ในจักรวาลคู่ขนานนั่นเอง ตัวของ Doctor Strange เนี่ยก็ไปสิงกับศพของตัวเองถูกไหมแต่ในช็อตนี้เองเนี่ยมันไม่ได้สำคัญตรงนั้นนะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าไฮไลท์ของฉากนี้เนี่ยคือตรงนี้ และการโผล่มาของ Sinister Strange อ่ะโผล่มาดูเท่ๆเป็นตัวแบบคั่นเรื่องคั่นบทเฉยๆ แต่จริงๆแล้วตรงนั้นเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับกับเรื่องและจะเป็นส่วนสำคัญในเรื่องต่อๆไป ซึ่งรวมไปถึง Doctor Strange ภาค สาม หรือว่าใน Avenger หรือเรื่องราวอะไรก็ตามแต่ที่ Doctor Strange เนี่ยจะไปออก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในตอนที่ Doctor Strange เนี่ยต่อสู้กับตัวของ Sinister Strange นะ ตัวของ Sinister Strange เนี่ยนะครับผมกระเด็นตกลงมาจาก Sanctum Sanctorum ถูกไหมก็ดูเหมือนว่าจะเป็นความพ่ายแพ้ของเขาครับ และตัวของ Sinister Strange เองเนี่ยก็ได้ถูกเหล็กเสียบนะครับผมทะลุตัวเลย ตัวเขาก็ลงมาแอะอักไปเลยนะครับ แต่เรียกได้ว่าในวาระสุดท้ายของเขาเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าตาที่ สาม ของเขาเปิดขึ้นมา แล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับฉากของเขาก็ตัดไปเลยถูกไหมไม่มีการโผล่มาของเขาอีก แต่เรื่องราวของ Sinister Strange เนี่ยจะไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยในตอนที่เขาได้มาเจอกับตัวของ Doctor Strange นะเขาก็ได้บอก Doctor Strange ไปแล้วว่าการใช้ Darkhold เนี่ยจะมีผลกระทบนั่นเองนะครับและผลกระทบนั้นนะครับก็จะเกิดกับตัวของจักรวาล Doctor Strange เองด้วยนะครับผมนั่นก็คือจักรวาลหลักนั่นเอง ซึ่งทีนี้เองเนี่ย Doctor Strange ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับผมก็ยอมแหกกฎทุกอย่างนั่นแหละต้องแบบช่วยสถานการณ์ตอนนี้ก่อนถูกปะเรียกได้ว่าแบบขายผ้าเอาหน้ารอดไปก่อนนะครับก็ยอมทำทุกอย่างให้มันลุล่วงให้มันแก้ไขตอนนี้ได้ไปก่อนนะก็เรียกได้ว่าเรื่องราวก็ดูจะผ่านไป และในตอนจบเองเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าในตอนที่ Doctor Strange เนี่ยกำลังแบบเดินออกมาข้างนอกเนี่ยนะครับก็ จู่ๆเขาก็แบบร่วงลงไปถูกไหมแล้วก็เห็นว่าตาที่ สาม ของเขาเนี่ยเปิดขึ้นมานะครับแล้วจากนั้นก็ตัดจบไปถูกป่ะแล้วพอ end credit มาเนี่ยในตอนที่เคลียร์มาหาตัวของ Doctor Strange น่ะแล้วก็เปิดประตูมิติไปสู่ Dark Dimension แล้วกำลังจะพา Doctor Strange เข้าไป ก่อนที่ Doctor Strange เข้าไปเนี่ยนะครับก็เหมือนว่าเอาตาที่ สาม ของเขาเนี่ยออกมาเหมือนกันนะครับแล้วทีนี้เองแหละนี่แหละครับ คือจุดที่มันสำคัญและเชื่อมโยงกันกับ Sinister Strange นี่คือผลกระทบจากการใช้ Darkhold ที่ Sinister Strange เนี่ยได้บอกนั่นเอง นั่นก็คือการมีตาที่ สาม เพิ่มขึ้นมา แล้วตาที่ สาม นี้นั้นตีความว่าอะไรได้บ้าง เรามาลองตีความกันดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับที่มันดูจะเป็นไปได้แล้วก็ดูจะเป็นแบบนั้นมากที่สุดเนี่ยก็คือตาที่ สาม อันนี้เนี่ยนะครับผมดูจะเกี่ยวกับพลังด้านมืด ดูจะเกี่ยวกับอะไรที่มันแบบไม่ดีไม่ดีถูกไหมปีศาจร้าย หรือว่าเวทมนต์ฝั่งชั่วร้ายเวทมนต์มนต์ดำอะไรแบบเนี้ยคือมันไม่ได้ดูเป็นอะไรที่สว่างเลยนะมันไม่ได้เป็นอะไรที่ดูอยู่ด้านดีเลย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมมันอาจจะเป็นอิทธิพลด้านมืด ที่เหมือนเป็นจิตวิญญาณของ Darkhold มาเข้าสิงใน Doctor Strange อันนี้อย่างแรกที่พอจะเป็นไปได้ แต่นี้ก็บอกก่อนนะว่าเป็นแค่การเดาเฉยๆนะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรอีก จากนั้นเองเนี่ยนะครับผมถ้ามันไม่ใช่อิทธิพลด้านมืดจาก Darkhold เนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นจิตวิญญาณของ Sinister Strange นั่นแหละที่เหมือนอาจจะใช้ Darkhold มานานมากๆถูกไหมก่อนที่เราจะเจอเขาอ่ะเขาใช้ Darkhold มาตั้งนานจนจักรวาลตัวเองแม่งพังมาแล้วด้วยซ้ำอ่ะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวของ Doctor Strange ที่เป็น Sinister Strange เองอ่ะก็น่าจะมีความแตกฉานในอวิชชาในแบบ Darkhold เป็นอย่างมากถูกไหมก็เรียกได้ว่าตัวของเขาเองอ่ะอาจจะผูกจิตกับตัวเองเนี่ยเกี่ยวกับ Darkhold เอาไว้เลยนะครับผมและใครก็ตามเนี่ยนะครับที่ทำใช้มันเนี่ยจะถูกแบบมันเข้าครอบงำอะไรแบบนี้ทำให้ตัวของ Sinister Strange นะอาจจะวางแผนอยู่แล้วให้ตัวเองพ่ายแพ้ แล้วจากนั้นเองอ่ะจะได้ไปฝังจิตอยู่ในตัวของ Doctor Strange เพื่อที่ว่าตัวเองเนี่ยจะได้หนีออกจาก Multiverse ที่เป็น Multiverse ที่พังไปแล้วนั่นเองนะครับเพราะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยต่อให้เป็น Sorcerer Supreme นะการจะหนีออกจากจักรวาลของตัวเองเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแม้แต่มีคัมภีร์ Darkhold ก็ยังทำได้แค่ตัวของ Dream Walk เท่านั้นถูกไหมในการไปสิงร่างคนอื่น แต่ไม่ได้ย้ายร่างไปอย่างถาวร เพราะฉะนั้นเองอ่ะ Sinister Strange เนี่ยอาจจะเห็นอยู่แล้ว แล้วก็วางแผนอยู่แล้วนะครับว่าเขาจะทำยังไงให้ตัวของเขาเนี่ยหนีออกจากไอ้มิติ universe ของตัวเองได้ แล้วก็เรียกได้ว่าถ้าถามว่าทำไมเขาไม่หาทางหนีออกตั้งนานแล้วเนี่ยจริงๆมีเหตุผลอยู่นะครับผมตัวของเควินไฟกี้เนี่ยได้ออกมา confirm แล้วเหมือนกันนะว่าหายนะ multiverse เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพราะอะไรและมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะ Doctor Strange ด้วยนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปเล่าเรื่องนี้กันนะครับว่าจริงๆแล้วหายนะแห่ง multiverse มันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่เนี้ยขอติดไว้ก่อนนะเพราะมันจะยาวมากเหมือนกัน แล้วจากนี้เองกลับมาที่เรื่องตาที่ สาม ถ้าตาที่สามเนี่ยเป็นเหมือนจิตใจของ Sinister Strange เองอะเท่ากับว่าในตอนนี้เองอะตัวของ Doctor Strange อาจจะมี สอง จิตใจอยู่ในร่างเดียวกัน แต่ตัวของเขายังไม่รู้ก็ได้ มันอาจจะมาในแง่มุมของอิทธิพล มืดก่อนแบบว่าจะทำอะไรเนี่ยเหมือนมีเสียงกระซิบในหัว แล้วจากนั้นเองอ่ะมันอาจจะค่อยๆครอบงำร่างของ Doctor Strange เข้าไปมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทีละนิด หรืออีกความเป็นไปได้หนึ่งเลยก็คือตอนนี้ Doctor Strange อ่ะถูก Sinister Strange ยึดร่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวตนที่แท้จริงอ่ะแบบถูกกักขังเอาไว้ข้างในนะครับเพราะว่าแบบหลายๆคนก็วิเคราะห์กันว่าแบบเฮ้ยเห็น Doctor Strange เนี่ยเดินเออระเหยอยู่ในถนนเลยอ่ะกำลังแบบดูจะมีความสุขมากๆเลยถูกไหมมันอาจจะเป็นเหมือนความรู้สึกของ Sinister Strange ที่ในที่สุดอ่ะเขาก็ออกจากจักรวาลที่พังได้ แล้วก็มาสู่จักรวาลปกติสักทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับผมแล้วก็แบบถ้าถามว่าทำไมเขายังดูปกติอยู่ก็เรียกได้ว่าอาจจะตีเนียนไงทำตัวผิดปกติ มันก็จะแบบดูเป็นแบบเป้าสายตาอะไรแบบนี้มากเกินไปถูกป่ะก็เรียกได้ว่าตีเนียนไปก่อนนะเพราะฉะนั้นเองอันนี้ก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดูจะเป็นไปได้ก็คืออาจจะเป็นวิชาใหม่ของ Doctor Strange เฉยๆหรือเปล่า แต่ผมคิดว่ามันดูไม่น่าเป็นแบบนั้นถูกป่ะไม่งั้นมาเวลจะจงใจใส่มาขนาดนี้ทำไมนะครับก็เรียกได้ว่าเออมันน่าดูมากๆเลยนะในประเด็นตรงนี้เนี่ยแต่ผมคิดว่าจริงๆอ่ะมันต้องมีลับลมคมในอะไรแหละไม่งั้นเขาไม่ใส่มาหรอกนะครับไม่งั้นแบบโอ๊ยแค่มีตาที่สามเป็นเวทมนต์ใหม่เฉยๆมันดูแบบเออมันดูไม่ได้เท่ขนาดนั้นนะมันดูเป็นเรื่องที่ไม่ได้น่าติดตามไม่ได้อยากรู้ต่ออะไรขนาดนั้น แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยจิตวิญญาณของ Sinister Strange นะมันออกมาด้วยแล้วมันก็เข้าสิง Doctor Strange ไปแล้วโอ้โหอันเนี้ยน่าดูขึ้นมาเลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกมากันได้เลย ขอย้ำกันอีกครั้งว่าทั้งหมดนี้นะครับผมเป็นการเดาก็แล้วกันนะเป็นการวิเคราะห์ดูจากสิ่งที่มันน่าจะเป็นนะครับผมกับสิ่งที่มันโผล่มาในตอนจบและหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นมัน หรือว่าอาจจะมองข้ามมันไปนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีพูดถึงเรื่องของ Multiverse แล้วเราก็จะมาเจาะ Easter Egg ของ Moon Knight กันนะครับผมเดี๋ยว Easter Egg ของ Doctor Strange เนี่ยถ้าเร็วที่สุดเนี่ยอาจจะมาทันพรุ่งนี้ด้วยเหมือนกัน แต่ถ้ามาไม่ทันยังไงก็จะไปมะรืนนะครับก็จะพยายามทำคลิปให้เร็วที่สุดเลย ตอนนี้เองเนี่ยทำคลิปแทบจะไม่ทันเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเรียกได้ว่ามันมาดันแบบมาสอง สองอันพร้อมกันเลยถูกป่ะไม่ว่าจะเป็น Moon Knight หรือ Doctor Strange เนี่ยก็มีคลิปให้ทำกันเต็มไปหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวจะรีบทำมาให้นะ ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับ